สวัสดีครับผมพันพยากรณ์จากเพจพันพยากรณ์ทายดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกา 2568 คลิปนี้เป็นคลิปทายดวงแบบลัคนาราศีท่านใดที่ไม่รู้ลัคนาตัวเองก็สามารถทักไปในส่วนของแชทเพจบ้านฟ้านะสอบถามลัคนาได้เลยนะครับทางเรามีบริการเช็คลัคนาให้ฟรีอยู่แล้วนะไม่ใช่ทางบ้านแดงบ้านดำนะบ้านฟ้าที่เดียวรวมถึงท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักไปในส่วนของแชทเพจบ้านฟ้าพันพยากรณ์ทางเรามีเอฟมีคนรอตอบทัน24 ชั่วโมงอยู่แล้วคลิปนี้จะเป็นการอธิบายหลักดาวรูปแบบการทายเหมาะสำหรับท่านที่สนใจศึกษาวิชาโหราศาสตร์รวมถึงท่านใดที่อยากฟังการพยากรณ์แบบเฉยๆไปเลยไม่ต้องสนใจเรื่องของภาควิชารับฟังได้ด้วยการทายดวงเป็นทายแบบมหาภาคไม่ใช่ทายบุคคลฉะนั้นฟังไปไกลๆไปไม่ใช่สาระสำคัญของชีวิตดูเพื่อเป็นกำลังใจอะไรที่ไม่ดีก็เก็บเอาไว้ระวังไม่ต้องไปกังวลใจไม่ต้องไปคิดมากนะครับ พี่น้องลัคนาราศีธนู กับพี่น้องธนูเดือนนี้ผมขอพูดแบบสั้นๆกระชับกระชับเหตุผลเพราะว่าอันนี้พูดตรงๆเลยนะเดือนนี้ไม่ดีครับนะฮะผมก็เลยอยากจะพูดแบบสั้นๆกระชับกระชับแต่ไม่ต้องห่วงครับพอยต์สำคัญผมบอกชัดเจนอย่างแน่นอนแต่ผมไม่อยากจะขยายความแบบลัคนาราศีอื่นที่มันดีว่ามันดีขนาดนั้นรายละเอียดขนาดนี้เอาชัดๆสั้นๆจะได้ไม่ต้องเครียดมากนะอย่างที่กูเขียนไว้หน้าปกคลิปเลยว่าเดือนนี้อย่าหาเรื่องใส่ตัว อยู่เฉยๆเอามือซุกกระเป๋าอย่าล้วงแคะแกะเกาแนะนำเลยอยู่เงียบๆนิ่งๆจะดีที่สุดเจ้าของธุรกิจก็อย่าเพิ่งขยับขยายหรือตัดสินใจอะไรพนักงานออฟฟิศก็อย่าเพิ่งลาออกแต่ช่วงนี้มีอะไรก็อดทนทำไปก่อนข้าราชการก็อย่าเพิ่งย้ายอย่าเพิ่งไปบู๊อะไรไปไฟอะไรใครเขามากก็พยายามอยู่เฉยๆเหตุที่ต้องห้ามแม่งทุกเรื่องขนาดนี้ไม่ต้องอะไรมากนะครับเอาแค่ดาวพฤหัสเนี่ยดาวประจำตัวมันเนี่ยตกมรณะไม่พอนะเพราะวันที่9พฤศจิกาเนี่ยพฤหัสเสือกถอยอีกทำให้ท่านมักจะมีเหตุการณ์ที่ต้องตัดสินใจผิดไม่มั่นคงไม่มีความมั่นคงทางอารมณ์สูงนะครับช่วงนี้แนะนำหรือไม่ต้องแนะนำก็ได้มึงดูตัวมึงเองก็ได้ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าใจร้อนผิดปกติเว้ยบางคนไม่ได้ใจร้อนนะบางคนรู้สึกอ่อนไหวผิดวิสัยอะไรนิดอะไรหน่อยปกติแข็งเปี้ยไม่สะทกสะเทือนเลยกูนี่แข็งจิตกูแข็งมากพอเข้าเดือนนี้เปี้ยไอ้ยาอะไรนิดอะไรหน่อยสะเทือนใจง่ายเว้ยฟังเพลงน้ำตาไหลดูเรื่องจิตตกอะไรอย่างเงี้ยนะและพอพฤหัสแม่งเสื่อมมาตรฐานสูงอีกยังไม่ใช่ถอยอย่างเดียวดันเป็นมหาอุดอีกโอ้โหอริมหาอุดยังแม่งโคตรดื้อเลยเนี่ยแม้กระทั่งมึงฟังคลิปกูอยู่ตอนเนี้ยบางคนนะเผลอๆเนี่ยด่ากูได้สัตว์ <laughs> หรือไม่เชื่อไปเลยอะไรก็แล้วแต่นะเตือนให้ระวังนะผมเตือนให้ระวังจะได้ไม่สะดุดขาตัวเองล้ม เชื่อผมนะครับเดือนนี้อย่ามั่นหน้ามั่นโหนกมากดีกว่าครับเจียมเนื้อเจียมตัวฉลาดที่สุดนะจ๊ะและดาวพฤหัสนอกจากเป็นดาวประจำตัวยังหนีบความหมายของพันธุพันธุในยะหนึ่งก็สุขภาพญาติพี่น้องนะเอาแค่นี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับวันๆนะเรื่องสุขภาพเนี่ยมองไว้เข้มๆเลยนะครับสุขภาพนี้คือตัวเราเองด้วยแล้วก็ญาติพี่น้องด้วยก็อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับมีการป่วยบ่อยติดเชื้อง่ายแต่ปกติแข็งแรงมากทนฟ้าทนฝนนี้ฝนตกปล่อยๆลงกระหม่อมนิดเดียวป่วยและก็ระมัดระวังแนะนำให้ใส่หน้ากากไว้ต่อเนื่องลำพังแค่ดาวหลักก็เป๋แล้วนะยิ่งดาวรองนะดาวที่ยิ่งไป support เนี่ยกูบอกเลยแม่งไป support ความบรรลัยให้มึงอีกอย่างเช่นดาวพระพุธเสือกเดินนะเดินก็ไม่เป็นไรหรอกแต่พี่แกถอยยาวไป19วันพูดง่ายๆคือช่วง19วันแรกเดือนพฤศจิกาเนี่ยมึงพูดไม่รู้เรื่องพระพุธคือดาวเกี่ยวกับการสื่อสารพอมันถอยปั๊บมันก็แบบเจรจาไม่ค่อยได้เรื่องเอกสารผิดพลาดบ่อยการเจรจาไม่ค่อยดีโดยเฉพาะการเจรจาเรื่องงานนะเพราะพุธคือเจ้าเรือนการงานมึงตรงๆถอยนี่ก็เลิกคุยกันเลยครับผมแนะนำอย่างที่ว่าครับทำไมถึงแนะนำให้สงบปากสงบคำก็เป็นอย่างนี้ฮะไม่ต้องพูดอะไรผมว่าอมพนำอาจจะเข้าท่ากว่าถ้าจะเจรจาต่อรองอะไรเนี่ยผมนั่นมาให้มันอย่างน้อยๆนะครับผ่าน19วันแรกไปแล้วให้มันเข้า20พฤศจิกาไปเลยอันนั้นคุยได้แล้วไม่น่ามีปัญหาหามันดูพระอังคารโอ้ไม่ก็เจ้าเรือนปุตตะเป็นเกษตรวินาศจ้าบริวารดื้อเนี่ย <laughs> ระวังมีปัญหาบริวารหรือบริวารมักจะสร้างปัญหานะครับเนี่ยใครคิดจะรับสมัครลูกน้องนี่กูแนะนำเดือนหน้านู้นนะครับอย่างน้อยๆให้พระอังคารออกจากวินาศก่อนดีกว่านะรับเดือนนี้เรื่องเยอะครับนะอีกมุมหนึ่งก็คือท่านเองก็อย่าลืมนะมฤตยูเล็งจากอริโดนอังคารในวินาศเนี่ยโอ้โหคือมันทุสสารภพเล็งกันเองนะมึงอะมีปัญหาคืออันนี้คือตัวเราเองนะตัวเราน่ะเจ็บตัวแน่นะอุบัติเหตุเข้มปัดบางท่านอาจจะถึงขั้นผ่าตัดจุดนี้ก็ขึ้นอยู่กับดาวกำเนิดของแต่ละคนด้วยว่ามันให้โทษหรือบรรเทาโทษนี่กูจะไม่ได้พูดถึงพระอาทิตย์ที่ยกเข้าพระอังคารคู่ศัตรูเบิ้ลเข้าไปอีกนะเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าให้ผมแนะนำเดือนนี้นะกูมาลาหยุดไปเลยดีกว่าครับ <laughs> ใครที่สะสมวันหยุดเอาไว้มึงควรเบิกมาใช้วันไหนดีครับวันเดือนไหนดีครับเดือนนี้เลยใช้เลยเดือนพฤศจิกาเนี่ยคุ้มสุดแล้วเนี่ยแหละเนี่ยที่สุดแล้วนะมึงหนีไปเที่ยวเลยลายาวๆหากให้ใช้หากจะให้แนะนำก็ใช้เวลาไม่ให้หมดไปเลยแต่ท่านใดที่โอ้โหอาจารย์หนูใช้วันลาหมดไปแล้วสิเอาเป็นว่าก็อย่าลืมไปทำบุญนะกันนะครับทำบุญทำทานทำไปเถอะได้หมดแหละนาทีนี้มีอะไรต้องพึ่งได้มึงก็ควรพึ่งแล้วนั่งบางคนชอบนั่งสมาธิก็นั่งไปไหว้พระไหว้ไปชอบงานไปวัดฟังธรรมนุ่งพระขาวได้หมดเลยครับเดี๋ยวจะเกิดใจคอมันจะไม่เอาซะเลยนะอย่างน้อยก็อย่าหาเรื่องดูหนังฟังเพลงอยู่บ้านก็ยังดีนะครับฟังถึงตรงนี้แล้วผมว่ามีพี่น้องธนูหลายคนเนี่ยน่าจะเอาส้นตีนไก่หน้าผากกันแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเหมือนจะมีเรื่องอะไรดีๆบ้างไหมวะนะมี ถึงกูจะซัดมึงยับแต่กูมีเรื่องปลายโน้มให้มันสบายใจเอาเป็นว่าอย่างน้อยๆเนี่ยการเงินมึงดีแล้ววะอะ หลังจากวันที่ 17 พฤศจิกาพระเสาร์ดาวการเงินเลิกถอยหลังแล้ว กลับมาเดินหน้าตามปกติทำให้การเงินมันจะเริ่มเสถียรขึ้นและอย่าลืมว่าพระเสาร์พี่แกจรร่วมกับพระราหูในตำแหน่งปกิณกะยังไงยังไงการเงินหายห่วงครับแถมพระศุกร์เจ้าเรือนลาภะลาผลกลับบ้านไปเกษตรตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ 4 พฤศจิกา 10:21 ยาวไปถึง 28 พฤศจิกาเกือบเต็มเดือนใน 24 วันฉะนั้นพูดตรงๆแล้วว่าเฉพาะเรื่องของรายได้รายรับนี่ดีแต่นอกเหนือจากเรื่องตังค์และเหี้ยๆมากท่านต้องตั้งการ์ดหนาๆอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรภายในเดือนนี้พอมีตังค์แล้วมันเอาเนี่ยเอาอยากจะตั้งบริษัทแล้วกูงานอยากจะซื้อบ้านซื้อรถนะอยากจะจ่ายอันนั่นจ่ายอันนู้นปกต้นหน้าอันนี้อยากได้แล้วกูซื้อใหม่ซะเลยไม่ต้องนะไอสัตว์มันนิ่งๆนะมือซุกกระเป๋านะอย่าเพิ่งซื้อบ้านอย่าเพิ่งซื้อรถเอาเข้าจริงขายบ้านขายรถก็ถูกต่อรองเยอะก็ห้ามด้วยใครอยากเปลี่ยนงานหรือขึ้นตำแหน่งใหม่เลี่ยงเดือนนี้โดยเด็ดขาดแม้กระทั่งความรักก็ไม่ค่อยจะดีด้วยเน้นย้ำนะครับใครทำอะไรอยู่ทำเหมือนเดิมไปก่อนเดือนนี้ไม่เหมาะกับการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงเลยนะครับชอบอกชอบใจสามารถกดติดตามได้ทั้ง3แพลตฟอร์มเลยนะครับทั้งบ้านฟ้าบ้านแดงแล้วก็บ้านดำสนใจอยากดูส่วนตัวสามารถทักไปในส่วนของแชทเพจบ้านฟ้าเท่านั้นนะครับนะบ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้าพันพยากรณ์ทางเรามีแอดมินคอยรอต่อท่าน24 ชั่วโมงกราบขอบพระคุณ